สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบแปด เมษายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้เราก็นำข่าวสารจากทางกระทรวงการคลังมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ทุกคนได้รับทราบนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน ตรงนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังได้เน้นย้ำสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะคะ ถ้าหากว่าใครก็ตามที่ต้องการจะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ทันในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม จะต้องมีการยืนยันตัวตนให้สำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรายืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะคะ ก็คือให้เรากลับเข้าไปที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็เข้าไปตรวจสอบดูว่าเรามีเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียว สาม อันแล้วหรือยังนะคะ ถ้าหากเครื่องหมายติ๊กถูกของเราขึ้นติ๊กถูกสีเขียว สาม อันแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเรายืนยันตัวตนสำเร็จ จะสามารถเริ่มใช้วงเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ และสำหรับกลุ่มที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้นะคะ จะรับไปเลยรวดเดียว สอง เด้งนะคะ แทนที่จะได้รับวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สามร้อย บาทเหมือนกับคนที่ได้รับไปแล้วเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน กลุ่มที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน กลุ่มนี้จะรับทันทีวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หกร้อย บาทสำหรับรูดซื้อสินค้านะคะ นั่นก็คือจะได้รับ สามร้อย บาทของวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเหมือนกับคนปกติที่เขาได้รับไปแล้วเมื่อเดือนเมษา และจะได้รับของเดือนเมษาที่เรายังไม่เคยได้อีก สามร้อย บาทด้วย ทางกระทรวงการคลังก็จะโอนวงเงินเข้าให้ในบัตรประชาชนรวดเดียวเลย หกร้อย บาท เพราะฉะนั้น กลุ่มที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้นะคะ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมก็สามารถนำบัตรประชาชนไปรูดซื้อสินค้าได้เลยรวดเดียว หกร้อย บาท แต่ตรงนี้นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเคยใช้เป็นครั้งแรก จะต้องมีการนำบัตรประชาชนของเราไปยื่นที่ร้านธงฟ้าสำหรับรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค แล้วก็จะต้องจำรหัส หก หลักให้ได้ด้วยนะคะรหัส หก หลักนี้เอามาจากไหน รหัส หก หลักนี้เราจะได้ตอนที่เรายืนยันตัวตน เจ้าหน้าที่ทางธนาคารเขาจะให้เราตั้งรหัส หก ตัวนะคะ ใครที่ไม่ได้ตั้งรหัส หก ตัวส่วนใหญ่แล้วทางเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาจะใช้เป็นเลขหลังบัตรประชาชน หก หลักให้ ถ้าหากว่าใครที่ไม่รู้ว่ารหัสของเราเป็นรหัสไหน ก็ลองใช้เลขรหัส หก ตัวนั้นดูก่อนนะคะว่าใช่ไหมนะ แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่หรือจำไม่ได้จริงๆ หรือว่าต้องการจะเปลี่ยนรหัส หก หลักตรงนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยเพื่อขอเปลี่ยนรหัส หก หลัก หรือไปแก้ไขรหัส หก หลักตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ตลอดไม่ว่าจะเป็นการรูดซื้อสินค้า หรือจะใช้เป็นค่ารถค่าเดินทางตรงนี้ก็จะต้องยื่นบัตรประชาชนพร้อมกับรหัส หก หลักนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยยังมีเวลาใครที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนและต้องการที่จะเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เริ่มใช้ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ก็จะต้องยืนยันตัวตนให้สำเร็จก่อนวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้นะคะ แต่ทีนี้หลายๆคนก็ยังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จหรือว่ายังไม่มีเวลาไปยืนยันตัวตนโดยเฉพาะกลุ่มที่หาคู่สมรสไม่ได้ตรงนี้นะคะ หลายๆคนยังมีปัญหาอยู่ เพราะว่ายังไม่สามารถไปยืนยันตัวตนได้กลุ่มนี้ก็ยังไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเรายังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ ถ้าหากเรายืนยันตัวตนได้ทันในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม โดยที่จะเริ่มใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนเราก็จะมีเงินโอนเข้าให้ หกร้อย บาท เท่ากับว่าในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนเราก็จะได้รับรวดเดียว เก้าร้อย บาท เท่ากับคนที่ยืนยันตัวตนสำเร็จตั้งแต่แรกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องกังวลใจเลยว่าเราจะได้รับวงเงินไม่เท่าคนอื่นเขาหรือเปล่า ถ้าหากว่าเรายืนยันตัวตนช้านะคะและสำหรับอีกเรื่องนึงที่จะต้องมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าได้รับทราบนะคะวันนี้ สิบแปด เมษายนจะมีวงเงินโอนเข้าให้เป็นครั้งสุดท้ายสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าที่ได้ลงทะเบียนไว้กับการไฟฟ้าและการประปานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเงินค่าน้ำประปาแล้วก็ค่าไฟฟ้าถ้าหากใครที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทก็จะมีการโอนเงินคืนเข้าให้ตามจริงนะคะ ส่วนค่าน้ำประปาก็คือถ้าเราใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท จะมีวงเงินโอนเข้าให้ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งเงินตรงนี้จะเป็นของเดือนมีนาคมที่เราจ่ายไว้นะคะ เงินก็จะโอนเข้าให้ในเดือนเมษายน เดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายที่จะได้รับจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านั่นเอง สามารถกดเงินสดได้เลยทันที แต่ว่าถ้าใครยังไม่สะดวกไปกดเงินสดในวันนี้ วงเงินที่คงค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ใช่เฉพาะวงเงินค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งวง หรือแม้กระทั่งวงเงินของผู้พิการที่ทางภาครัฐโอนเข้าให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกๆวันที่ ยี่สิบสอง ของแต่ละเดือนที่ผ่านๆมานะคะ ยังมีวงเงินอื่นๆที่คงค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปลองกดเงินสดดูที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย แต่วงเงินตรงนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะว่า ทุกคนไม่ได้มีวงเงินคงค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือมีก็ไม่ได้ว่าเท่ากันทุกคน บางคนอาจจะได้ สามร้อย สองร้อย ห้าร้อย บางคนเป็นพัน ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเคยกดวงเงินออกมาจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบ้างหรือเปล่า หรือว่า เรามีวงเงินอะไรคงค้างอยู่ในนั้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ให้เรานำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปลองกดเช็ควงเงินสดที่คงค้างอยู่ในบัตร ถ้าหากว่ามีก็สามารถกดออกมาได้เลย โดยทางภาครัฐจะยังไม่ได้ยึดวงเงินตรงนี้คืน ถึงแม้ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่สามารถใช้ในการรูดซื้อสินค้าได้แล้วก็ตามนะคะ เราสามารถกดเงินสดจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเลยค่ะ และสำหรับในเช้าวันนี้ก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ